ทุกเรื่องบนโซเชียล อย่าลืมเช็คให้ชัวร์ก่อนที่จะแชร์กันนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเภสัชกรหญิงณัฐรัตน์สหวชรินทร์
และดิฉันเภสัชกรหญิงภัทรพรสุขห่วงค่ะ วันนี้เราสองคนจะมาพูดเกี่ยวกับข่าวแชร์ที่เขาแชร์กันมาว่า หากรับประทานสีผสมอาหารมากๆ ทำให้เกิดอันตรายจริงหรือ ความจริงแล้วเป็นยังไงคะพี่เบส
ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องมารู้จักสีผสมอาหารกันก่อนนะคะ โดยสีผสมอาหารนี้ค่ะ จะแบ่งเป็นสองประเภท ประเภทแรกก็คือสีที่ได้จากธรรมชาตินะคะ ส่วนประเภทที่สองก็คือสีที่ได้จากการสังเคราะห์นั่นเองนะคะ โดยสีผสมอาหารทุกประเภทนะคะ ตามกฎหมายแล้วจะจัดเป็นวัตถุเจือปนอาหาร ซึ่งต้องผ่านการประเมินทั้งในเรื่องของคุณภาพ มาตรฐาน และในเรื่องของความปลอดภัยจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือ ORYOR นั่นเองค่ะ
สรุปนะคะ การใช้สีผสมอาหารต้องมีข้อกำหนดเงื่อนไขการใช้ โดยผู้ใช้ต้องใช้ตามชนิดวัตถุเจือปนอาหาร ชนิดของอาหาร และต้องไม่เกินปริมาณสูงสุดที่ให้ใช้ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ หากรับประทานอาหารที่มีสีผสมอาหารเป็นส่วนผสมที่ผ่านการรับรองจาก ORYOR เราสามารถมั่นใจได้เลยค่ะ ว่าจะไม่ทำให้เกิดอันตราย โดยการเลือกซื้อนะคะ สามารถสังเกตเครื่องหมาย ORYOR บนฉลากผลิตภัณฑ์ได้เลยค่ะ
รู้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็สามารถมั่นใจแล้วก็สบายใจได้นะคะ ว่าหากเรารับประทานอาหารที่มีสีผสมอาหารที่ผ่านการรับรองจาก ORYOR แล้วก็ไม่ทำให้เกิดอันตรายใดๆนะคะ อย่าลืมนะคะว่าทุกเรื่องบนโซเชียล อย่าลืมเช็คให้ชัวร์ก่อนที่จะแชร์กันนะคะ แล้วพบกับรายการเช็คชัวร์แชร์กันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ